มัน Amazing อ่ะ Amazing เออใช่ว่า Amazing ว่าในป่ามันอยู่มันเป็นเครือทุกคนมันเป็นเครือเนี่ย เนี่ยเนี่ย อืม หวานเปรี้ยวๆ แต่อะไรหมดเลยนี่มันเยอะแยะ นี่ครับนี่สีสีมันสวยสวยสีสดใสทุกคนเนี่ย สีมัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ พาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะครับไปโซเลกันนะครับว่า เดินเดินเที่ยวป่าตามทุ่งนา ตามนา ขั้นบันไดทุกคนว่าเป็นยังไง ชมบรรยากาศ แบบเย็นๆครับตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆบ่ายสามกว่าๆจะสี่โมงแล้วทุกคน นี่ไปหาเก็บผลไม้ป่ากัน นี่ทุกคน นาขั้นบันได ที่เราปลูกไว้ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคเพื่อนๆ ไม่ได้ถืออะไรถืออาหารปลา <laughs> ทุกคน <laughs> มามาที่นาก็ถือ อาหารให้ปลาด้วยโอเคทุกคนไปดูไปดูอ่า อะไรนะผลไม้ป่าที่เราอยู่ตามป่าตามเขาตามตามตามนี้ทุกคน เนี่ยตามป่าตามเขาตามนี้ว่ามีอะไรกินได้เนาะ เปรี้ยวปากทุกคนวันนี้ทำงานนี่แล้วเปรี้ยวปากมากเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน กล้องหมุนยากจริง เอาละอันนี้เดินตามตามร่องเขาทุกคนนี่ นี่ อ๋ออะไรอยู่นี่ไหม พี่ทุกคน ป๊าด นี่นี่นี่
你们家的我光这些，
ฮะ
你。
อันนี้แม่แม่ โอ้ทุกคนนี่ลูกอันนี้เนี่ย มันกินได้ทุกคนมันกินได้นี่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 ลูกสีม่วงๆเนี่ยอร่อยทุกคน อร่อยมากเลย เดี๋ยว แบบว่ามันยังไงล่ะ ทุกคนแบบ วันถ้าลูกออกดำๆนี่มันจะอร่อยทุกคนออกออกสีม่วงๆแก่ๆม่วงๆเลยเนาะ นี่มันจะหวานถ้าสี สีเหลืองๆเออเขียวๆโอ้ย <laughs> น้ำตาแตกน้ำตาแตกเลย นี่มันมาอร่อยมากทุกคน เนี่ย เยอะแยะเลยทุกคนดูดิสวยงามมากเลย มัน มันจะพูดไงดีเนาะ มันสวยงามทุกคนมันจะพูดไงดีเนาะมัน มัน Amazing อ่ะ Amazing เออใช่ว่า Amazing ว่าในป่ามันอยู่มันเป็นเครือทุกคนมันเป็นเครือเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับคล้ายๆคล้ายๆจะพูดไงคล้ายๆต้น ลูกอะไรล่ะมักเมาเนาะมักเมาเนี่ยทุกคนเนี่ย ฮะเวลามันสุกทุกคนนี่นะนี่นะ นี่มันเป็นเครือไหมมันก้านก้านเลยก้านมันมาเนี่ยอันนี้กิ่งมันนี่ต้นมันทุกคน เนี่ยไปตัดต้นมันทิ้งแล้วมั้งนี่ผมว่าเว้ย วันนี้ต้นมันทุกคน มันอยู่กิ่งนี้มันอยู่กิ่งนี้ทุกคนนี่ นี่นี่ โอเคทุกคนนี่ไง เห็นจะจะแล้วเนี่ย นี่ทุกคนมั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 นมีลูกอย่างนี้เลยนะดูดิดิ ไอ้เครือมันทุกคนมันเป็นเครือต้นมันเป็นเครือเครือเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่ต้นเนี่ยไอ้นี่ก็ใช่ทุกคนนี่ มันเป็นเครือเครือนี่ดูข้างล่างมันมีลูกเต็มเลย นี่ ทุกคน นี่ รู้รู้พวงนี่ทุกคน นี่ ข้างบนทุกคนนู่น ข้างบนนู่นนู่นนู่นมันอยู่ตามป่าเนี่ยจะขึ้นไปดูดิ ขึ้นเกิดเกิดมุดเข้าไปเจอเพื่อนอยู่ข้างในทำไงวะ เพื่อนมันอยู่ข้างในป่านะเพื่อนผมเยอะเลยในป่านี่ โอ้ลงทุนมากเลยทุกคนนี่ก็ใช่นี่นี่เด็กคนในป่า นะนี่ อยู่ข้างบนนู่น เห็นไหมเนี่ย นู่นข้างในก็มี โอ้แปลกเฮ้ยนี่ทุกคน เปรี้ยวๆ เหมาะเหมาะกับเอ่อน้ำจิ้มทุกคน เนาะ มันเหมาะกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ยนะเนี่ย ถ้าจะเติมน้ำจิ้มนะโอ้ยมันจะบรรยายเลยแบบ เอาไปใส่นะพริกเกลือทุกคนแบบพริกเกลือเลยนะเนี่ย อ่ะตัวนี้ไม่กล้ากินโชว์เดี๋ยวมันอันนี้มันไม่ค่อยสุกแต่มันเปรี้ยว <laughs> อ่อนไหมอ่อนไหม เดี๋ยวกินให้ดู เอาตัวนี้ดีกว่า อันแก่ๆไม่เก็บไปสุกๆอันที่อันที่ไม่สุกเอาไว้ผมเอาให้ผมมาเก็บอ่ะ นี่เอาตัวนี้ก่อนทุกคนอันนี้นะเนี่ย เนี่ยลูกอย่างนี้มันจะหวานๆเปรี้ยวๆทุกคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม หวานเปรี้ยวๆ แต่อะไร อร่อย เอาไปทำน้ำพริกนะ พริกเกลือเนี่ย แล้วก็ไปแปะแปะออกมาใส่ถ้วยใส่จาน คลุกกันไปเลย มันจะอร่อยมากทุกคน อืม แซ่บ อร่อยอร่อย ป่านี่มีผลไม้เยอะแยะผลไม้ป่าหากินตามนี้ตามป่าตามเขา ข้างคันนานี่คันนานี่ทุกคน ที่นาอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้อันนี้น่าจะเปรี้ยวหน่อยเพราะมีลูกลูกดิบอยู่ อืม น้ำลายแตก แซ่บ ทุกคน อืม โอเคเพื่อนๆวันนี้ก็ วันนี้ผมก็ไม่เห็นเมื่อกี้มันเหยียบเละเลยทุกคนโอ้เสียดายว่ะ ดูดิ ผมไม่เห็นมัวแต่ถ่ายมัวแต่ทำมัวแต่ถ่ายคลิปฝั่งโน้นเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน ฝั่งนี้เนาะนี่นี่ลูกมันสุกตรงนี้เลยใช่ไหมทุกคน เนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ขึ้นดูเป็นสายเลยดูทุกคนนี่ นี่เป็นเพื่อนดูดินี่นี่ สะออนมากเลยทุกคนมันอร่อยนะทุกคนเนี่ยบอกเลยว่า นี่ดูนี่มันขึ้นเต็มนี่นี่นี่ดูดิฝั่งนี้มันห้อยตุ้งเตงตุ้งเตงอยู่เนี่ย เนี่ย นู่นข้างมันเป็นสายเลยทุกคนนู่นขึ้นไปเรื่อยๆนู่นนู่นนู่นในป่านู่นก็มีนู่นนี่ ทุกคน นี่ นะครับนู่นข้างบนนู่นก็มีทุกคนนู่นในป่านู่นฝั่งนู่นก็มีลึกถืบนู่นนะ เข้าไปเนี่ยเพื่อนมาอยู่ข้างในไม่กล้าเข้าไป ที่เพื่อนลากผมไป <laughs> โอเคเพื่อน เนี่ยฝั่งนี้ผมลืมทุกคนข้างล่างเนี่ยผมลืมผมไปเหยียบเมื่อกี้เนี่ยผมมัวแต่ ทำคลิปฝั่งนี้อยู่นี่มันอยู่ข้างหลังพวกนี้โอ้ยเนาะ ตาไม่ได้มองเลยนี่ทุกคนข้างล่างมันก็มีนี่อยู่ถึงพื้นนี่ล่างนี่ นี่มันมีลูกถึงพื้นทุกคนนี่พื้นนี่มีลูกถึงเนี่ยนะครับ นี่ลูกมันอ่ะ เนี่ย ดูดิดูดูในพื้นเนี่ย เมื่อกี้แม่มาตัดมันโอ้ยขาดมาเลยทุกคนดูดิ เนี่ย ทุกคนนี่นี่นี่มันอยู่ในพื้นถึงพื้นเลยมันมันเป็นเครือแบบเถาวัลย์ทุกคนมันลงมา ลาบไปกับพื้นเลย ดูดิทุกคนนี่นี่นี่ข้างล่างนี่ น้องให้ดูทุกคนนี่นี่มันกำลังสุก โอ้ย นี่ อันนี้สวยมากทุกคนอันนี้ดูดิ โอ้ ทุกคนนี่ดูดิสวยงามอันนี้ ปะโต นี่ ของกินแปลกๆในป่านี้ นะครับเครือนี้เครือนี้มันเป็นเครือทุกคนนี่เนี่ยเครือมันอะ เนี่ยต้นมันอยู่ตรงไหนก็ต้น นี่ครับขึ้นนี่นี่ครับล่างมันต้นต้นเนี้ย ดูต้นมันอยู่ไหนต้นมันดูต้นมันดิต้นมันอยู่ตรงไหนนะ โอ้ต้นมันอยู่นี่เอง มันอยู่ไหนวะ โอ้มันเป็นเครือทุกคนนี่เครือเนี่ย นี่เครือตัวเนี้ย เครืออยู่ข้างในน่ะ มันต้องมีเยอะกว่านี้แน่ๆเลยอ่ะ โธ่ ทุกคน มันอยู่ข้างในไม่ต้องมีเยอะข้างในไม่ต้องมีเยอะข้างในนู่น ฝั่งนู้นมันต้องมีเนี่ยทุกคน อย่าเข้าไปหรอกแถวนั้น นี่ ผมเผลอไปเหยียบทุกคนมันขาดเลยทุกคน ขาผมก็มึนเนี่ยเลยเนาะ ผมว่าจะไม่เก็บทุกคนเพราะว่าจะไม่เก็บกลับเลยนะเพราะแม่เก็บไปแล้วผมว่าจะไม่เก็บไป เพราะมันเยอะนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทุกคนเต็มเลยนี่ ไว้ให้นุกด้วยทุกคน ลืมไปว่าให้ว่าให้นุกหัวจุกแล้วก็ นุกกระรอกกระแตแถวนี้ให้มากินนะทุกคนแบ่งๆกันกินเราอยู่ด้วยกันทุกคนเนาะ นี่อยู่ด้วยกันอยู่กับป่าก็อยู่ด้วยกัน ดูแลกันไป ทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ก็ คลิปผมก็พาดูเก็บผลไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งได้พาไปดูอีกอย่างหนึ่งผลไม้ป่าในป่าฝั่งโน้นอีกมีมีมีอย่างหนึ่งทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับ มาหมดไหมน้องโอเคทุกคน ตามไปดูเลย ไป โอ้อะไรวิ่งในป่าในเสียววะ เดี๋ยวออกมาให้พ้นๆก่อน อันนี้คือนาข้ามบันไดนะครับ นี่ครับ เขาเรียก เขาเรียกนาออร์แกนิกนะครับทุกคน ข้าวข้าวออร์แกนิกเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทุกคน ข้าวเราปลูกเนี่ยเราเราไม่ใช่ปุ๋ยเคมี นะครับเราปลูกปลูกลงดินเราก็รอกินเลยเราเก็บเกี่ยวเลย ปุ๋ยสักเม็ดเราก็ไม่ใช้ทุกคน ทุกอย่างบริสุทธิ์หมดทุกคน งามเหมือนกันทุกคนดูนะ โอเคทุกคน เรามาถึงผลไม้ป่าอีกต้นหนึ่ง ผลไม้ป่าเขาจะมาเก็บผลไม้อีกชนิดหนึ่งละ นี่ทุกคน <laughs> อันนี้ก็เรียกผลไม้ป่าเหมือนกันทุกคนเพราะอยู่ในป่าเนาะฝรั่งฝรั่งมักซีดานั่นแหละ ผลไม้ป่าทุกคนแต่ผมเรียกผลไม้ป่านะเพราะมันอยู่ในป่าทุกคนไม่ได้อยู่ในบ้าน ต้นนี้ลูกเต็มเลยครับทุกคนผมเก็บกินคนเดียวทั้งต้นเลยเนี่ย โอเคทุกคน เนี่ยผลไม้ป่า นะครับ นะครับนี่ลูกนี้แก่แล้วทุกคนมันมันจะสุกแล้วอร่อยแล้วเนี่ยลูกเนี้ย เนี่ย เนี่ยทุกคนนี่ ข้างในมันสีชมพูชมพูทุกคน โอเคทุกคน เวลาหิวๆเราก็ เวลาหิวๆทุกคน เราก็หา หาตามป่าตามเขานี่แหละตามร่องเขานี่แหละแบบผลไม้ ว่าจะเป็นพวกผักหรืออะไรแล้วแต่นะครับทุกคนมันก็อยู่ตามตามนี่แหละตามตามคันนาแถวนี้แหละ นี่ครับ <laughs> ก็วิวก็มานี่ทุกคนดูนะครับนี่คือ เถียงนาน้อยนะครับเถียงนาน้อยนะครับที่เราพักกินข้าวทุกวัน ข้างล่างก็เป็นนาข้ามบันไดตัวนี้อยู่ข้างบนเนาะข้างล่างก็จะเป็นนาเป็นขั้นๆลงไปข้างบนข้างถึงข้างล่างนู้นฝั่งโน้นทุกคน โอเคทุกคน นี่ ผลไม้ป่านะครับ แค่นี้ก็หายเปรี้ยวปากแล้วทุกคน ชันนะทุกคนนี่เป็นนาก็เป็นค่อนข้างจะชันนะแต่ละล็อกแต่ละล็อกถ้าตกมีเจ็บนะครับทุกคนคันนามันนิดเดียวเอง เดินต้องระวังด้วย อ่ะโอเค โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เราเก็บมานะครับนี่ทีนี้กินไม่หมดทุกคน มันเยอะมันกินไม่หมดหรอกนี่มันเยอะแยะ นี่ครับนี่สีสีมันสวยสวยสีสดใสทุกคนเนี่ย สีมันดูดิสีมัน เอาไปคลุกกับพริกเกลือบอกเลยมันเห็ดเปรี้ยวปากว่ะ นี่ ทุกคน ผลไม้ป่าแถวนี้ก็หากินแบบนี้แบบวิถีชาวดอยทุกคน อยู่การอยู่เอาตัวรอดทุกคนแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติกินแบบธรรมชาติแบบ แบบออร์แกนิกทุกคนทุกอย่างออร์แกนิกหมดไม่ว่าจะเป็นผัก พืชผักไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ไม่เป็นจะเป็นเห็ดอะไรทุกอย่างคือออร์แกนิกทั้งหมดทุกคน เนาะทุกคน นี่ โอเคทุกคน ยังไงก็ อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าคนชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และ ติดตามฟังติดตามดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะทำคลิปเมียคลิปอะไรต่อจากนี้นะครับมีอะไรแปลกๆไปเรื่อยๆครับเป็นขั้นๆเป็นขั้นช่วงฤดูฤดูฝนเนี่ย ฤดูฝนพอเข้าฤดูฝนได้มีเห็ดปลวกก็เห็ดโงกผ่านไปเห็ดปลวก จะเป็นเห็ดเห็ดเห็ดลมต่อไปนะครับจากนั้นจะมาถึงกบ เขาจะกินกบกบมันจะมีสีแปลกๆทุกคนสีส้มๆอ่ะกบถึงฤดูกบ พอฤดูกบผ่านไปฤดูหนูนะครับฤดูฤดูเขาหาหนูหนูที่นี่เขาเขาก็จะไม่กินเอ่อคนที่นี่เขาจะไม่เอ่อ ส่วนมากคนที่นี่บนดอยนะครับเขาไม่ค่อยกินหนูนาทุกคนเขาไม่ค่อยกินในเรื่องจริงทุกคนเพราะว่าเขาว่ากลิ่นมันจะแรงหนูนาเนาะไม่เหมือน ไม่เหมือนที่อื่นมาเขาไม่ค่อยกินน้อยคนที่กินนะครับหนูนาเยอะมากทุกคนในบนดอยเนี่ยตามไร่นาที่เราปลูกข้าวเนี่ยเนาะ ที่เราปลูกข้าวเนี่ย เพราะว่าหนูนาเนี่ยมันจะมากินข้าวทุกคนแต่ช่วงนี้ก็เริ่มมาแล้วทุกคนหนูเยอะมากเลยทุกคน ดักหนูมัน ดักไงก็ติดทุกคน จะดักตรงไหนก็ติดหนูทุกคนคุณจะไปดักตรงไหนจะวางข้างๆบ่อปลาคุณจะวางข้างกระต๊อบมันก็ติดทุกคนนี่เรื่องจริงทุกคนเดี๋ยวทำคลิปให้ดูวันหลัง ว่าว่าว่าผมพูดจริงหรือโม้นะครับผมพูดเรื่องจริงครับทุกคนโอเคทุกคนยังไงก็ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม กดติดตามและดูคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ